ดีครับทดลองก่อนส่งนะครับก็วันนี้จะมาทดลองตัวฝากล้องนะครับฝากล้องตัวท็อปนะครับอันนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับนี่นะครับวิธีการชาร์จง่ายๆมากครับเดี๋ยวผมจะได้ทำให้ดูเลยนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปข้อดีของตัวท็อปคือใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ใช้ง่ายเอาหนวดกุ้งเนี่ยครับนี่นะครับสังเกตดู ไฟติดแดงอยู่นะครับ นี่นะครับเสียบไว้ให้กระพริบครับ ขยับให้เจอสวิตช์มันนะครับ นี่นะครับเนื่องจากฝาเนี่ยครับแล้วเพื่อความเนียนนะครับเราไม่สามารถทำตัวชาร์จได้นะครับเราจะซ่อนไว้ที่ตัวใต้ฝานี้นะครับ นี่นะครับชาร์จไว้อย่างนี้ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับโอเคเรื่องการชาร์จเรียบร้อยนะครับทีนี้ เวลาที่เราไม่ใช้งานนะครับก็จะมีตัวนี้ครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับสวิตช์ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะ ทำไว้ ได้ในอุปกรณ์ทุกชิ้นมันต้องมีสวิตช์นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ ป้องกันการไฟไหลออกนะครับเราเอาตัวนี้สวิตช์ไว้ปิดเปิดตัวนี้นะครับ พอใช้งานก็ดึงออกพอไม่ใช้งานนะครับเราก็ปิดไว้เหมือนกันจะช่วยประหยัดแบตครับ นะครับถึงไม่ได้เปิดใช้งานไฟก็ยังทำงานอยู่นะครับนี่นะครับตอนนี้ผมมาออกนะ ทีนี้มาดูกันโทรศัพท์เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์รุ่น iMobile นะครับก็คือตัวนี้จะ มันจะทนกว่าทุกๆรุ่นนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับ กด3วิครับ นี่นะครับเราก็จะไปเห็นลูกเต๋าภายในนะครับเปิดครับ ตามนี้เลยนะครับ3วิครับปล่อยครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แม้กระทั่ง เวลาเราเขย่าเราก็เห็นนะครับลินเราก็เห็นนะครับนี่นะครับ เปิดครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับนี่นะครับระยะการใช้งานได้ประมาณ15 เมตรจริงๆก็ถ้าใช้งานได้จริงๆก็ประมาณ10เมตรครับ10เมตรแล้วก็ อันนี้โดยไม่มีอะไรกั้นนะครับ10เมตรแต่ถ้ามีอะไรกั้นก็ระยะก็จะลดหลั่นลงไปหรือว่าเวลาแบตมันใกล้ๆหมดมันก็จะลดหลั่นลงไปนะครับลูกค้าทีนี้ก็เวลาใช้งานก็ระวังนะครับอย่าให้โดนน้ำหรือว่าอย่าไปบีบมันแรงนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับทุกอย่างพอเอาสติกเกอร์เอาตำหนิอะไรออกตรงนี้ไปทำตำหนิเองนะครับ ทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนฝาธรรมดาน้ำหนักเบาครับเบามากครับเหมือนฝาธรรมดาเลยนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้ก็ 098-984-1961 นะครับตอนนี้จะเป็นฝากล้องตัวท็อปนะครับทางที่ดีมาคุยกับช่างก็ได้ครับ ใส่ไลน์ครับไปช่องค้นหาเพื่อนนะครับใส่ตัว at ลงไปครับ @JHT8808G นะครับ ก็มาคุยกันได้ครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็ตัวนี้คือฝากล้องตัวท็อปนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ไลน์มาถามกันได้นะครับ ตอนนี้ขายอยู่ 9,900 ครับ ตอนแรกอ่ะเดิมๆเลยอ่ะแรกๆอ่ะประมาณ 15,000 นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือลดราคาเลยว่าขาย 9,900 ตอนนี้ขาย 9,900 ตลอดนะครับ ครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ครับ ขอบคุณครับ